นี่ครับของแท้ต้องกินเบิดโตจั่งซี้อุ้ยดอกเหี้ยอืมครับคำส่งท้ายเจอสายโหดเมนูพิเศษครับผมจาก
โอ้
ธรรมชาติครับผมเกิดเองครับไม่ให้ปลูกได้ครับนี่
ครับ ครับกลัวแมงวันครับ
<laughs> อันนี้คือใบส้มลมครับผมอืมต้มปลาก็ใส่ได้ครับผมต้มส้มอิหยังได้เบิดเลยมาเบิ่งเทียนหลอดโซ่อีกพริกกับหยังแน่ตอนนี้
ครับเกลือลงแล้วกับพริก
เดี๋ยวก็พริก
ครับผม
สดๆครับผมเจอกันบรรยากาศครับผมเถียงนาเพื่อนหลอดครับผมเถียงนารีสอร์ทต่อไปยังที่พัฒนาไปเลยตอนนี้ต่อที่นั่งออกมาอย่างดีแล้วครับ
เอาลูกทุ่งลูกทุ่ง งบสามหมื่นครับ
อืม
<laughs> มื่อนี้งบสามหมื่น
ครับบรรยากาศดีมากแต่ว่าร้อนครับแดดร้อนมาครับเบิ่งคลิปตำใบส้มลมอิหยังคือหลายเลยเพื่อนนะตากแดดขายบ่
โอ้ยขวแมงวันกินบ่
ได้อยู่บ่อืมรส
นิดหน่อย
นะ
แซ่บหวาผู้ไทยบ่ได้
แต่เขาไม่มีเมนูเด็ดอยู่ครับผมรอเบิ่งอีกคลิปนะครับ
แซ่บแฮง
นะชูรสเกลือพริกตอนนี้ใบส้มลมนี่ดึงมาจากรูโพ่นเลยเหรอนี่มันเกิดหกเลยเหรอครับนี่อ๋อมันเป็นยาระบายพอรอเบิ่งนะ
ปลาล่า
แดดเยอะตึงมาลงสนามครับประเทศนี้ทัพพี่นั่นก็มีนะเด็อยู่ข้างก็มีนะนี่มีดมแต่สู่ปลาแดกนงปลาแดกปลาหน้าบ่ได้ครับแต่เบิดปลาหน้ามันปีนี้มันบ่มีตรงลงครับผมปลามันบ่หลายปลาแดกปลาน้อยมันสิโหน่งตำส้มมันสิแซ่บประมาณรอบแรกอ้ายเขาเจ้าได้หลายคนนั่นอุ้ย
โอ้กินมาก
เออสีกับบักม่วง
โอ
อ่าสีก่อนเพื่อนสีก่อนนี่ครับที่เด็ดบอกเลยสีกสีก
้ อืม
นี่ทีนี้จะปลาคอใหญ่ครับ
อืมเป็นไงวะ
นี่แหละที่เด็ดอุ
เบื้องตอนนะครับเบื้องตอน
้ยบ่ต้องปิ้งอะไรครับสินี่สีกับพริกหน่วยเลยก็ได้กับข้าวเหนียวโรยชูรสจักหน่อยให้มันนัวอืมยืนน้ำลายถ่าล่ะคนเคยกินที่อื่นครับแต่คนบ่เคยกินอาทิตย์อี
โอ้ยขนาดข่อยก็ยังอื่นแล้ว
นั่นล่ะคือบ่เอามีดตัดตัดลงไปใส่เครื่องโตไปเลยใส่ส่ำนั้นบ่อยู่นี่
นี่ก่อน
อันนี้ก่อนอ๋อ
โอเค
มันมีตัวน้อยอยู่ด้วยล่ะนี่ครับ
คืออยู่เลิกถึง
หาหาหาตัวน้อยขึ้นมาได้ตัวไหม
จู จู เม่นบ่ไอ
นี่นี่นี่ ดีเฮ้ยเอาลงเลยนี่
จะมาปะเกบอนี่
สองตัวไปเลย แมน
ภาษาผู้ไทยเลย ฟังยากเท่า
ไปเก็บอ่ะ
ปะเกบอนี่ปะเกน้อย
เขาเอิ้นปลาอีแป้งเด้ <laughs> มาครับผมเราเบิ่งเราเบิ่งเอ้ยคนเอาวันลาบเหนียว
อืม
อืม
อยากซิมเรียบวะ ลำเหนียว
นี่ต้องปลาแดกถึงถึงจังซี่
แข็งแข็ง
อะไรอีก ลงเลยฝนตกใหม่ๆครับบ่ต้องล้าง
บ่
อืม
ตัวนี้ละ
อืม อ่ะลองเบิ่งเฮ็ดจั่งใดครับผม อืมน่ากินมากเลย อันนี้มะขอมาจำบ่ได้นี่ครับมีมะขอฤดูนี่อืม อืมเด็ดนะครับ
โอ้ยไอ้นู่น
เพ่งสิบ่ สอดมากครับผม พริกสด เอาเตย อื้อยำมีมารยาทแต่ว่า บวนเศร้าแล้ว <laughs> อีหยังนี่ มาลองกันกันนะ มาที่ลองครับอาทิตย์ เอาที่กล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่งเสียก่อน อายพุ่ง
สวงวับสวงวับ
สูตรนี้ครับผมให้มีใบสมลมจัดตามนะครับผม ต้องเอาหลายใบบ่เอาช่อดอกเขาจักดอกเนี้ย
ดอกแห้ง จัด
นี่ เฮ้ยมา นี่นี่มีตอนอยู่อยู่นี่นี่ละ คือดังซูซาซูซาเลยเว้ย เห็นหอเที่ยงคืนคือว่า
โอ้ย จะมักจะสีเนาะ
หรือ
นะ
ปลาแดกความครับผม
คิดว่า
อึ๊บห่อเขามาครับประเทศนี้อุ้ย มาครับ อุ้ย อืม แซ่บมาก
นี่ละ
น้ำส้ม
สมซื้อ Luk Esan เนี่ย
อืมส้มใบส้มต้ม ตัวแซ่บมากครับผมสุดยอด อืม สมหอมเปรี้ยวแบบ รับตาไปน้ำกินไปน้ำนะครับผม
คนประเด็น
สีกเบิ้ลสีกได้อีกคำอยู่นี่ เรื่อยๆเลยนี่ โอ้แซ่บอีหลี มานี่ต้องมีปลาแดกสีกครับผม อืม มาเด้อครับผมนี่ แดกยี่ตึงแบบ ไม่เคยกินที่หูครับแซ่บมาก ต้องแบบนี้ยังสะใจ
กลางถิ่มไว้
เออ
เดี๋ยวขาคอ
ไหนก็ยำละเอียดละเอียดเอา มาเดี๋ยวสิเด็ดเอาเองครับรอบนี้ ใส่ดอกน้ำด้วยเพื่อนสุดยอด
แม่นบ่
สมกับเขาอีกนี่ครับดอกมัน กินได้เบิดละใบแก่ใบอ่อน มันสิคือใบอีหยังจักอย่างนี่แหละครับผมคือผู้นี่ เกี่ยวหมากนี่ เอาเลยเอาเลยเอาก่อนเลย มาที่ชนกันครับรอบนี้ผมมีดอกพร้อมเลยครับ
แต่บ้านใดก็ เอิ้นจั่งใดก็บอกกันแหน่เด้อ
เนาะใบสมลมมือกันบ่มันเกลียดตดหมาเด้ครับ
ตอนนี้เนาะ
มา นี่ละ
จู
อืมมันหลายโพทั้งไต่มีอีกฐานหนึ่งเลี้ยวออก จับเลยจับเลยอืม นั่นละเลยของตน
ว้าวข่อยเอาอีนี่
เออ มาชนชนมาที่นี่ สู่หนังท้องบ่ได้ดอก อืม
อืม
<laughs> กินทั้งหีหนา มาครับผม
แม่
อืม ต้องหยำต้องลองผมกลางหลาย อืม ให้บอกกับเมียงใบสมล้มอะครับผม สุดสุด ยากมาก
จะ
อืม
หยุดบ่ได้แล้วบัด
ไว้อยู่บ่อยู่ ขวันขาพญาติบ่ ใบสมล้มไหม
งั้น
บ่ขาอังได้ไหลรั่วรวดแล้วครับนี่จมปันนี้
บ่อยู่ดอก
<laughs> นะครับผมจิ้มอองสิก็ได้เพื่อน อืมกลางแห่งมัก
มันต่ำใส่กันบ่บ่เข้าท่า
แมน คุยอองสิดีกว่า
เข้าท่าเลย มา
ฟินมาก เดี๋ยวลองเด็ดหนวดมันเลยรอบนี้
นั่น
อืม ฮะ อืม มันเป็นส้มที่หากินยากครับผมไอ้บ้อง มันไม่ได้กินง่ายๆครับ มันกำลังงามเลยอยู่นี่ฝนตกใส่
แซ่บ
<laughs>
แซ่บวะ
เคี่ยมันกินได้ป่ะเนี่ย
หึ
เอาไปมัด มัดไผ่หยาไอ้ป่ะ
บ่ได้อีก
บ่เนาะ อืม หวานทั้งแซ่บแล้วถูใบไปหรอกก็ผสมกัน โอ้ยเอาไปปลูกไปสวนเด้นี่แม่อยู่สวนท่านมีเด้นี่
หัวมันสิหก
หกบ่
อืม
ตัวนั้นถึงหกล่ะ
หก
ครับ
มันจะเป็นเครือล่ำล่ำอยู่
หยุดบ่อยู่อยู่ดี เอาใส่ปลามาที่นี่นี่ครับ ใส่ปลาล้วนๆเด้นี่มึง หยุดบ่อยู่เลยหายังไม่กันกินด้วยเมียงแบบโบราณมากเลยสุดยอด
ตอนเฮ็ดเวียกนี่
อืมแบบไม่เมื่อยแห้งแสบเลยเนาะอืม
สวงหัว ไปเฮ็ดต่อเลยไปเฮ็ดงานต่อเลย
อืม อืม
สวง
นะครับ
สม
สมอีสาน
สมอีสานน่ะ
เด็ดมาก แต่ว่าหยอดมันรุนแรงเลยครับผมสมก็ใบอีก
ต้องเลือก ต้องเลือกของอ่อน
ใบอ่อน
คือผู้สาวนี่แหละหาอ่อนๆนะ
แมนแมนแมนเพื่อน <laughs> เดี๋ยวไหน ต้องดังฮื้อดอก
เข้าตาเข้าตา มับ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 
หวานเคี่ยวมาก ยังได้ <laughs> ต้องห่วงต้องหนีหนากินครับผม นี่ครับของแท้ต้องกินเบิดโตงสิอุ้ยดอกเฮีย อืม ครับครับสงไทย เจอสายโหด เอ้ยไม่ออกไงน้ำแข็ง อืม ต้องเติม ปลาแดกตอนใหญ่พวก
เออ เมื่อโต
อันนี้ยังอีกเครื่องอย่างมันนี่ ออกออก เฮ้ย
คักบ่
อืม
สวงบ่
ครับว่า ถิ่นเครื่องใหม่เรียนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวกำลังจะผัดเมนูผัดหาชิมกันบ้าง โอ้โหเสียบผัก อืมเติมได้เลยปลาแดกเครื่องตัว
บ่มีหมองม่วงก็ได้
แซ่บมากครับเมนูนี้
ตอนนี้
เหลือหัวอยู่เบ้าง
ทาทำเคาะฮะ
<laughs>
หัวพอเอา
ว้า
หัวพอเอา
โอเคครับสุดยอดมาก อย่าลืมครับผมเอาไปเบิ้งบ่เป็นมันบ่ยากดอกมันสิสมๆดอกใบนี่บ่เบียร์ครับผมแซ่บ
ครับ คอมเมนต์นะเบิ่งเอาแต่บ้านใด เอิ้นยังไดบ่ฮู้
อืม โอเคครับสุดยอดมากเมนูนี้ แดกลงหน่อยบ่ตัวเป็นไหน
อือ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
เสียดายหัวปลาแดกครับผม
เหงื่อเข้าตาว่ะ
ว่ามันใสแข็งคือกันโรงแรมตัวนี้พี่ หัวหัวปลาแดกครับผมอืม มาครับ อืม หัวแห้งเข้มครับ
เอาเนี่ยไปโกงมาดิ
หยุดบ่อยู่ อืม
เหลือ
เติมพริกลงไปประเทศนี้ อืมครับ แซ่บมากหยุดบ่อยู่เลย สุดยอด ครับเมียงใบส้มลม ต้องลอง ไปแล้วครับผมจำใบนั้นไว้ สุดยอด